สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวทวันวิภาสมคำค่ะ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสองค่ะ ในวันนี้ขอรับหน้าที่พิธีกรที่จะนำทุกท่านไปติดตามดูกันค่ะว่า ในช่วงที่เรามีการปิดเรียนเนื่องด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นี้ แล้วนักเรียนของเรามีการเรียนรู้กันอย่างไรค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนี้ได้ออกแบบให้มีความหลากหลายตามบริบทของโรงเรียนและชุมชน โดยมองที่ความสามารถในการเข้าเรียนของนักเรียนเป็นหลักค่ะ มีการจัดทั้งแบบออนไลน์ on demand ที่ใช้โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ แบบ on air จากทีวีดิจิทัล ส่วนนักเรียนที่มีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีนั้น ก็ใช้การเรียนการสอนแบบ on hand ค่ะ ซึ่งเป็นการเรียนจากแบบฝึก ชุดการสอนหรือบทเรียนสำเร็จรูป ที่ครูได้แจกให้นักเรียนได้เรียนที่บ้าน และรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand นี่เอง ที่เป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่นักเรียนส่วนใหญ่เข้าถึงค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand นี้ จะเป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบท ลดข้อจำกัดที่มี แต่ก็ยังพบปัญหาต่อเนื่องอีกว่า นักเรียนส่วนมากอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้อง เนื่องจากผู้ปกครองมีอาชีพค้าขายลอตเตอรี่ หรืออาชีพรับจ้างอื่นๆ ทำให้ไม่สามารถดูแลบุตรหลานได้อย่างใกล้ชิด เป็นที่มาที่ทำให้กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเอราวัณผาอินแปลง ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน โดยใช้การมีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ได้พิจารณาถึงหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับชุมชน ซึ่งได้แก่ สาธารณสุขอำเภอเอราวัณ ซึ่งมีหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ในพื้นที่ของกลุ่มพัฒนาคุณภาพถึง สี่ โรง เกิดการประสานงานเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่พบ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนอย่างเต็มที่และปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนี้นำมาสู่กิจกรรมอสมอาสา หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอาสา ซึ่งมีรูปแบบในการดำเนินงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง อสมทำหน้าที่เป็นครูอาสาลงพื้นที่ร่วมกับครูผู้สอน เพื่อช่วยสอนในกรณีที่ปู่ย่าตายายของนักเรียนไม่สามารถช่วยสอนได้
ก็จะเข้าไปช่วยเสริมในสิ่งที่ผู้ปกครองไม่รู้บาง บางข้อบางวิชา ซึ่งเด็กๆจะอยู่กับคนแก่อยู่กับปู่ย่าตายาย เราก็สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้บ้างค่ะ
สอง อสมช่วยดูแลด้านความปลอดภัย การระวังตัว การปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเด็กนักเรียน และ สาม อสมช่วยสอดส่องดูแล ประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหา ในกรณีที่มีผู้ปกครองนำนักเรียนออกนอกพื้นที่ในการไปขายลอตเตอรี่ได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ที่ประชุมกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอเอราวัณนะคะ ในส่วนบทบาทของรพสตหนองใหญ่นะคะ ในการทำงานร่วมกับคุณครูอาสาหรืออสมนะคะ ก็มีการประชุมกันก่อนว่าเราจะทำงานแบบไหนนะคะ ในการทำงานนะคะ แต่ละโรงเรียนพื้นที่ที่เรารับผิดชอบทั้งสามโรงเรียนนะคะ ก็มีการประชุมนะคะ ทั้งคุณครูและก็อสมอาสานะคะ ในการดูแลเด็กนักเรียนนะคะ โดยอสมจะรับผิดชอบหนึ่งสัปดาห์คือดูแลสามวันนะคะ คือจันทร์พุธศุกร์นะคะ ในการออกติดตามนักเรียนและก็ครอบครัวนะคะ บางครอบครัวที่มีปัญหานะคะ อาจจะไม่รู้หนังสือหรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้รับนะคะ ครูอาสาของเราหรืออสมนะคะ ก็จะไปช่วยนะคะ ในการดูแลของเด็กนักเรียนนะคะ ว่าทำแบบฝึกหัดได้ไหมนะคะ มีปัญหาตรงไหนนะคะ แล้วก็ส่งรายงานแต่ละครั้งนะคะ อาจจะเป็นภาพกิจกรรมเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ในการทำงานในพื้นที่ค่ะ
กิจกรรมอสมอาสานี้จึงเสมือนเครื่องมือที่ช่วยให้การดำเนินงานของการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนในกลุ่มคุณภาพการศึกษาเอราวัณผาอินแปลง ขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญทำให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ ลดความเหลื่อมล้ำ และปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ